สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง CharChannel นะครับผมและวันนี้เราไปอยู่กับในเกม NIKKE นะครับผม ซึ่งเกมนี้นะฮะก็เพิ่งเปิดวันที่ลงคลิปอยู่นี่เลยนะครับ ซึ่งหลายคนนะฮะที่เข้าเกมนี้ก็น่าจะรู้อยู่นะครับว่ามันเป็นเกมที่มีกาชาผสมด้วย ซึ่งการที่มีกาชาเนี่ยก็จะมีข้อสงสัยกันครับว่า reroll ง่ายไหม เอาตัวอะไรดี หรือต้องเล่นถึงขั้นไหนถึงจะสามารถ reroll ได้นะครับผม reroll เนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นนะสำหรับใครคนที่อยากจะเริ่มต้นได้ดีใช่ไหมครับผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะได้ตัวดีๆในช่วงต้นเกมแล้วเนาะมาช่วยแบกในช่วงคอนเทนต์แรกๆนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างเล่นถึงขั้นไหน แล้วได้ตัวอะไรเนี่ยถึงจะเหมาะว่า แค่นี้ก็พอแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเมื่อเราเข้าเกมมานะครับผมสิ่งแรกที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือหน้า login นะครับผม sign in นี้เป็นการ create account นะครับผมอันนี้คิดสภาพเป็นอีเมลเพื่อนๆเนี่ยนะก็คือ A A S D A F D 124 123 ใช่ไหมฮะ .com ใช่ไหมครับอันนี้ฮะผมได้ข้อมูลจากเว็บฝรั่งมานะครับผมก็หลายคนสตรีมเมอร์ในไทยเองก็มีการแชร์กันค่อนข้างเยอะนะครับผมซึ่ง อันเนี้ยฮะมันก็จะสามารถที่จะทำให้เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องมี ID เยอะๆมากๆนะฮะในการสมัครใช่ไหมฮะก็ใช้ ID เดียวเนี่ยแต่เป็นการ แยกเหมือนแยก Channel ออกมานะฮะโดยการที่เพื่อนๆฮะกดบวกแล้วก็พิมพ์ตัวเลขก็ได้นะฮะเป็น 1 ถึง 999เลยถ้าว่าเพื่อนๆจะ reroll เยอะขนาดไหนนะหลังจากที่เพื่อนๆกดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้ใส่ password กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะไปโผล่ที่อีเมลเพื่อนๆก็ใส่โค้ดกรอกออกมาฮะหลังจากนั้นนะครับผมมันก็จะเข้าหน้าโหมดนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ย กดเริ่มได้เลยนะฮะก็กดเล่นทั่วๆไปนะฮะทำตาม tutorial นะครับผมเดี๋ยวก็จะพยายาม โอเคถ้าเพื่อนๆอยากทำเวลานะเดี๋ยวจะรีบปั่นให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ อ่ะหลังจากผ่านบอสนี้นะครับก็ จะถึงเวลานี่ฮะเปิดกาชากันครับผมเชื่อว่าเกมเปิดแรกๆเนี่ยเราต้องรีบทำรอบครับไม่งั้นนะมันไม่ได้เล่นกันสักทีเนาะด้วยเกมนี้นะครับผมมีผู้ที่ลงทะเบียนเนี่ยครบ3 ล้านคน เขาก็ได้แจกเพชรนะฮะแล้วก็มีตัวละครมาให้ด้วยนะฮะนั่นก็คือดีเซลไม่ต้องเล่นมุกเบนซินหรือว่ากบโซฮอนะฮะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะ น่ารักดีนะ ดีเซลแล้วก็มาที่รับสมัครตรงนี้ข้างล่างนี้นะครับผมอันนี้นะฮะจะเป็นการันตีนะครับผมตัวละครนะที่จะไม่ได้อยู่ตู้การันตีนะครับผม ซึ่งเราก็ไปรู้อีกทีใน 4,000 เพชรที่เราจะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะโอเคมาเรามาการันตีก่อนนะครับมาเปิดการันตีกัน โอเค ดูดีว่าเราจะได้อะไรต้องรีอีกรอบไหมหรือว่าไม่ต้องนะฮะโอ้มาตัวแรกเลยเว้ย นั่นก็คือ ว้าว เอมม่า นะครับผมเอมม่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เอมม่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เห็นทรงแล้วว่าก็คงต้องรีนะฮะเอมม่า ก็ประมาณนี้แล้วก็ การเปิด1ครั้งเนี่ยอยู่ที่300นะฮะ10ครั้งเนี่ยฮะก็ตีไปเลยครับผมที่ 3,000 เพชรนะครับผมก็ลองไปหากันดูนะฮะแล้วก็เปิดไปเลยครับไม่ต้องคิดมากเปิดไปเลย ดูดิว่าจะได้ใคร โอ้ ม่วงมาเลยเว้ย รีฮะ เข็มปิด อันนี้คือว่าเกลือฮะถ้าเกลืออย่างนี้รู้สึกยังไงก็รีฮะไม่ต้องคิดอะไรมากซึ่งตัวละครที่ผมแนะนำนะครับผมก็ขึ้นไปตามนี้แล้วนะครับผมอ่ะเรามาสอนวิธีรีกันดีกว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจะรีนะครับให้เพื่อนๆมาที่ข้างบนนี้นะฮะขวามือแล้วก็ไปที่บัญชีหลังจากนั้นเลื่อนลงมานะครับแล้วทำการกด log out เลยพอกด log out เสร็จปุ๊บก็เพื่อนๆก็เริ่มทำตาม loop step เดิมนะฮะ create account สร้างบวกอ่ะเมื่อกี้ผมบวก1ไปก็บวก2บวก3บวก4บวก5แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะบวกอะไรลองดูนะครับผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจะเล่นเพลินๆแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยที่มันเหนื่อยเพราะว่าเราเหนื่อยการหาตัวละครนู่นนี่นั่นใช่ไหมถ้าได้ตัวดีก็มาอวดมาขิงผมก็ได้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ต่อไปนะฮะแล้วช่องเราเนี่ยฮะก็มีการสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมใครที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกนะครับก็สามารถที่จะสมัครได้เอาละเพื่อการไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆได้ไปรีโลกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ